สวัสดีครับ ผมชื่อนายรัชนนท์ดิษระครับผม มาจากมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลาครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฝึกอบรม ศูนย์เศรษฐพัฒน์ ของบริษัท Chevron ครับผม และอันดับแรก เราเชิญไปรับชมรับฟังข้อมูลพื้นฐานของบริษัทกันได้เลยครับผม
ความเป็นมา Chevron Corporation เป็นบริษัทด้านพลังงานสัญชาติอเมริกัน ประกอบธุรกิจสำรวจผลิตขนส่งและจัดจำหน่ายก๊าซธรรมชาติ น้ำมันปิโตรเลียม พลังงานความร้อนใต้ดินและเคมีภัณฑ์ เชฟรอนเป็นหนึ่งในบริษัทพลังงานระดับโลกที่มีส่วนสำคัญในการบุกเบิกและพัฒนาธุรกิจ สำรวจการผลิตปิโตรเลียมในประเทศไทยมานานกว่า ห้าสิบเก้า ปี จุดเริ่มต้นพลังงานไทยจากจุดเริ่มต้นเล็กๆของการสำรวจผลิตก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเมื่อ สามสิบ ปีก่อน แหล่งก๊าซธรรมชาติเอราวัณซึ่งเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติแห่งแรกในประเทศไทย ได้ยืนหยัดอยู่คู่การพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประเทศไทยมาเป็นเวลายาวนาน
วัตถุประสงค์นะคะก็คือจะเป็นสถานที่ปฏิบัติงานที่ปลอดจากอุบัติการณ์และการบาดเจ็บ สอง ส่งเสริมให้ผู้ปฏิบัติงานมีสุขภาพที่แข็งแรง สาม ระบุและลดความเสี่ยงที่มีต่อสิ่งแวดล้อม สี่ ดำเนินงานด้วยความน่าเชื่อถือ ห้า ใช้ทรัพยากรธรรมชาติและทรัพย์สินของบริษัทอย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่า
ความรับผิดชอบต่อสังคม เชฟรอนมีนโยบายดำเนินธุรกิจควบคู่ไปพร้อมกับการพัฒนาชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่อง ชุมชนที่เราเข้าไปดำเนินงานโดยอาศัยโครงการความรับผิดชอบต่อสังคมในด้านต่างๆ ที่ดำเนินการร่วมพันธมิตรในท้องถิ่น นอกจากนี้เรายังดำเนินการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆ โดยโดยใช้ กลยุทธ์ สี่ อี คือการศึกษา การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิต และการส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม
และลำดับต่อไปนะครับ เราเชิญไปรับชมรับฟังการให้สัมภาษณ์ของผู้จัดการบริษัทกันได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุปราภาขันทอง
และดิฉันนางสาวมลธิชา คัณทะโรค่ะ พวกเราเป็นนิสิตมาจากมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลาค่ะ
ค่ะวันนี้เราอยู่กับผู้จัดการศูนย์เศรษฐพัฒน์บริษัท Chevron ประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุมิตานันท์จันทวีค่ะ
ค่ะงั้นขอเริ่มประเด็นคำถามเกี่ยวกับกระบวนการจัดการภายในบริษัทเลยก็แล้วกันนะคะ
ได้เลย
ค่ะ บริษัทมีการวางแผนกลยุทธ์อย่างไรในการบริหารการทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จค่ะ
กลยุทธ์ถ้าเป็นในส่วนของบริษัทนะคะ มันจะเริ่มจากแผนงานของบริษัทว่าในแต่ละปีเนี่ยเป้าประสงค์ของบริษัทคืออะไรใช่ไหมคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เป็นการถ่ายถ่ายเขาเรียกถ่ายทอดแผนหรือว่าเป้าหมายของบริษัทเนี่ยลงมาในแต่ละแผนกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำงานเราก็จะดูว่าของบริษัทเนี่ยพันธกิจที่มีในแต่ละปีเนี่ยที่เราจะต้องตอบโจทย์คือเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ถ่ายทอดเป้าหมายอันเนี้ยส่งไปให้กับทีมงาน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยแปลงว่าสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำเป็นกิจกรรมในแต่ละปี แล้วให้มันตอบกับเป้าประสงค์ของบริษัทเนี่ยค่ะเป็นยังไง ทุกคนก็จะรู้หน้าที่ของตัวเองนะคะ อันดับแรกก็คือพนักงานทุกคนต้องรู้บทบาทและหน้าที่ของตัวเองว่าจะต้องทำกิจกรรมอะไรถึงจะตอบโจทย์ของบริษัทได้ค่ะ
ค่ะ แล้วบริษัทมีการจัดการภายในองค์กรอย่างไรในช่วงก่อนและหลังที่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า และก็มีการวางแผนปรับตัวอย่างไรบ้างคะ
เอ่อปรับตัวปรับตัวเยอะมากนะคะ เพราะว่าสำหรับที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์ฝึกอบรม เพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมโดยส่วนใหญ่ จะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน แปลว่าคนต้องมาเจอกันนะคะ ช่วงแรกๆเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราต้องทำการปิดปิดศูนย์ฝึกอบรม เพราะว่าไม่สามารถจัดกิจกรรมได้ เนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องมีคนมาชุมนุมรวมกันนะคะ ก็ปิดศูนย์ไปประมาณหกเดือน แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีของการ เทรนนิ่งออนไลน์เพราะที่นี่เป็นอบรมนะ แต่มันก็จะมีเฉพาะได้แค่บางหลักสูตรเท่านั้นที่ทำการฝึกอบรมแบบออนไลน์ได้นะคะ
ค่ะ ทางบริษัทมีการบริหารควบคุมหรือตรวจสอบการเข้าออกของพนักงานภายในบริษัทอย่างไรบ้างคะในช่วงระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
เอ่อเราแบ่งการทำงานเรามีทั้งส่วนที่เขาเรียกว่า work from home แล้วก็ทำงานที่บ้านเนาะกับการเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศถ้าเกิดในงานหรือกิจกรรมนั้นๆเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาทำในออฟฟิศเราก็จะมีจำนวนเปอร์เซ็นต์ของให้คนเข้ามาทำงานทำงานที่บ้านได้นะคะ แรกๆก็เป็นทำงานที่บ้านเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังๆมาก็จะลดมาเรื่อยๆเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนในสำหรับการเข้าออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องมีการแจ้งล่วงหน้าว่าใครจะเข้ามาทำงานบ้างนะคะแล้วก็เราจะต้องรู้ว่าในแต่ละอาทิตย์ใครที่ทำงานอยู่บ้านนะคะเข้ามาเสร็จแล้วก็จะต้องมีการตรวจเช็คชื่อเหมือนเมื่อกี้ที่เข้ามาก็จะมีทีมรปภ วัดอุณหภูมิใช่ไหมคะแล้วก็ เข้าออกอย่างที่หัวหน้างานรู้ตารางงานว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราจะจัดตารางให้ว่าใครทำงานที่บ้านใครเข้าทำงานออฟฟิศค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เป็นแรงจูงใจให้พนักงานในบริษัทนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคืออะไรบ้างคะ
แรงจูงใจอันนี้มันกลับไปในส่วนที่เขาเรียกว่า performance management เนาะหรือว่าการบริหารประสิทธิภาพในการทำงานนะคะเราจะมีว่าในแต่ละปีเนี่ยหัวหน้างานกับลูกน้องเนี่ยต้องคุยกันว่า ความคาดหวังในปีนี้ที่คุณจะต้องทำงานให้ออกมาเป็นผลงานคืออะไรบ้างนะคะก็คือผ่านกระบวนการที่เขาเรียกว่า performance management นะคะ เสร็จแล้วใน performance management เนี่ยมันก็จะมีว่าสามารถหัวหน้างานเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับลูกน้องเนาะแล้วก็ดูว่าผลการทำงานของเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่พึงพอใจมากน้อยแค่ไหนแล้วซึ่ง ผลงานอันเนี้ยมันผูกกับโบนัสในแต่ละปีนะคะอย่างอย่างที่หัวหน้างานเห็นแล้วก็สามารถให้โบนัสลูกน้องได้เองนะคะอีกอันนึงก็จะมีแผนของพวกที่เขาเรียกว่า recognition หรือว่า award นะคะว่าเกิดหัวหน้าลูกน้องทำงานดีเราก็สามารถที่จะมีวิธีในการตอบแทนหรือว่าชื่นชมการทำงานของลูกน้องได้ตลอดระยะเวลานะคะไม่ว่าจะออกมาเป็นเรื่องของการชื่นชมด้วยวาจาการมีของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาเรียกว่า recognize นะคะก็คือ ตระหนักถึงความดีความชอบที่ที่ทีมงานทำนะคะผ่าน การการประชุมกันในทีมเนาะ recognize ให้ในทีมฟังนะคะแล้วก็สิ้นปีจริงๆแล้วในระหว่างปีเรื่องของ performance management เนี่ยเราไม่ได้ทำกันแค่ว่าต้นปีสัญญาอะไรกันแล้วก็มาดูกันปลายปีเนาะระหว่างทางมันจะมีการเรียกที่ว่าเรียกเช็คอิน ก็คือหัวหน้างานกับลูกน้องเนี่ยมีการคุยกันทุกๆสามเดือน
ค่ะ และเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดขึ้น บริษัทได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
ก็รับผลกระทบ เยอะนะคะเมื่อกี้ที่บอกไปอย่างที่เนี่ยเป็นศูนย์ฝึกอบรมเนาะเราปิดศูนย์ไปเกือบหกเดือนการปิดศูนย์ไปหกเดือนเนี่ยมันทำให้เราต้องหาวิธีการในการฝึกอบรมในรูปแบบใหม่ก็คือเรื่องของออนไลน์นะคะแล้วก็ มันทำได้แค่บางหลักสูตรเท่านั้นที่ทำออนไลน์ได้บางหลักสูตรที่ทำไม่ได้เนี่ยมันก็จะมามาแน่นกันอยู่ปลายปีนะคะเราเลยต้องแบบอาจจะต้องมีการ เพิ่ม session ของการ training เนี่ยถี่มากขึ้นก็ทีมงานก็ค่อนข้างทำงานหนักมากมากขึ้นเนาะแล้วก็บวกกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ในศูนย์เราเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะคะก็มีมีมีเพื่อนพนักงานที่มีการติดเชื้อหรืออะไรไปช่วงติดเชื้อก็จะขาดทีมงานในการที่ต้องทำงานก็ต้องบริหารจัดการกันแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของงานเนาะว่าเมื่อก่อนอาจจะแบบมีเวลามีคนเยอะเราก็ทำทุกงานแต่ตอนนี้เราต้องดูว่างานไหนสำคัญมากน้อยอะไรที่ต้องทำให้เสร็จอะไรที่ต้องต่อเป้าขององค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ และอุปสรรคในการทำงานล่ะคะในช่วงนี้
อุปสรรคก็อาจจะมีเรื่องของการสื่อสารในช่วงแรกๆใช่ไหมคะว่าพอต้อง work from home เนี่ยเอาง่ายๆพวกเรื่องอุปกรณ์หรือ infrastructure ที่เราต้องใช้ คอมพิวเตอร์ที่คนต้องเอากลับไปทำงานนะหรือแม้แต่แม้กระทั่งเรื่องของการนั่งทำงานปกตินั่งที่ออฟฟิศมีเก้าอี้มีโต๊ะ set up ให้นั่งทำงานสะดวกสบายใช่ไหมคะพอกลับบ้านไปเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของสิ่งเหล่านี้ที่ทำให้การสื่อสารเนี่ยเป็นอุปสรรคแล้วก็งานหน้างานหลายงานที่มันทำงานที่บ้านไม่ได้เนาะคนมาก็อาจจะมีความเสี่ยงเราก็เลยต้องแบบมาเรียงลำดับความสำคัญของงานกันใหม่ก็อาจจะมีบางงานที่เราไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือว่า target ที่เราตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเขาเรียกว่ามันต้องใช้แผนลักษณะที่เขาเรียกว่ามีความยืดหยุ่นกับแผนงานแล้วก็ดูว่าเป้าหมายหลักๆที่เราต้องทำมันคืออะไร ก็ต้องปรับตัวค่ะซึ่งคิดว่ามันก็เป็นโลกปัจจุบันนี้เนาะที่คนต้องทำงานแล้วก็ปรับตัวกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วตลอดเวลา
แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ บริษัทมีการดูแลบุคลากรจนการทำงานต่างๆ ให้เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้อย่างไรคะ
หมายถึงในช่วงโควิดไหมคะหรือว่าภาพรวม
ในช่วงปัจจุบันนี้เลยค่ะภาพรวม
ถ้าภาพรวมของศูนย์ฝึกอบรมเนี่ยเราเป็นหน่วยงานของการพัฒนาขีดความสามารถและก็สมรรถนะของพนักงานเพราะฉะนั้นมันจะมีในแต่ละปีว่าเราจะต้องทำการฝึกอบรมให้กับพนักงานคืออะไรบ้างเราก็ต้องสื่อสารอันนี้เพื่อให้พนักงานนะคะรู้เป้าหมายของรู้เขาเรียกว่ารู้บทบาทของตัวเองพอคนเรารู้บทบาทของตัวเองเราก็จะทำงานได้ดีนะคะและในระหว่างทางเนี่ยมีการสื่อสารนะคะมีเรื่องของการให้รางวัลให้แรงจูงใจนะคะทั้งที่เป็นเป็นรูปแบบของ สิ่งของหรือไม่ใช่สิ่งของหรือความภาคภูมิใจของทีมนะคะแล้วก็ในในส่วนของเชฟรอนเองเราจะเน้นเรื่องของ one goal one team one goal one team หมายถึงว่าทั้งองค์กรคือเป้าหมายไปที่เดียวกันทีมก็จะเป็นทีมของทั้งองค์กรไม่ใช่แค่ว่าแผนกนี้แผนกนี้อย่างเดียวนะคะมันทำให้ทุกคนช่วยกันทำงานว่าเออเราจะต้องอยู่ในบทบาทอะไรที่ช่วยทำให้เราทั้งหมดอะค่ะไปสู่เป้าหมายด้วยกันได้
ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ขอจบ การถามสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณ ท่านผู้จัดการมากค่ะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์พวกเราค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บริษัทเชฟรอนมีการจัดการโดยใช้ระบบ พี โอ แอล ซี เมื่อลงไปสัมภาษณ์ทำให้พบว่าบริษัทมีปัญหาด้าน P คือการวางแผนกำลังคน โดยการขาดแคลนบุคลากรในการทำงานได้ล่าช้า ดังนั้นกลุ่มของเราได้ทำการคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมา เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนบุคลากร โดยการคิดค้นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Select Search Job ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจสมัครงาน โดยรายละเอียดของแอปพลิเคชันมีดังนี้ ส่วนของหน้าหลักจะมีเมนูสำหรับข่าวประกาศและข้อมูลส่วนตัวของผู้สมัคร ที่ต้องกรอกรายละเอียดต่างๆ เช่น ระดับการศึกษา ความสามารถพิเศษ หรือแม้แต่ประวัติอาชีพ เพื่อไว้เป็นการพิจารณาสำหรับการตัดสินใจคัดเลือกของผู้สนใจจ้างงาน และเมนูของการติดตามผลงานการสมัครว่าผ่านการคัดเลือกหรือไม่ หรือกำลังอยู่ในอันดับใด และอีกเมนูหนึ่งคือเป็นที่สำหรับรวมงานที่ทางหน่วยงานหรือบริษัทได้มีการเปิดรับสมัครเอาไว้ ในปัจจุบัน ซึ่งทางผู้ที่สนใจสมัครสามารถไปกรอกได้ทันที ส่วนในหน้าที่สองเป็นหน้าสำหรับบุคคลทั่วไป ผู้ที่กำลังทำงานหรือผู้ที่สนใจหางานทำ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นการกรอกใบสมัครเอาไว้ก่อน หรือเป็นการใส่ข้อมูลของตัวเองเอาไว้ เพื่อเป็นคลังข้อมูลให้ทางหน่วยงาน หรือผู้ที่สนใจหาบุคลากรไปทำงานในหน่วยงานนั่นเอง ต่อมาก็คือหน้าสำหรับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นช่องทางในการเปิดโอกาสให้ทางนักศึกษา หรือนักเรียนที่กำลังศึกษาได้มาเป็นบุคลากรของทางหน่วยงาน หรือเมื่อสำเร็จการศึกษาออกไปก็สามารถทำงานกับหน่วยงานได้เลย ซึ่งข้อมูลส่วนนี้เองก็เป็นคลังข้อมูลให้กับหน่วยงานในการเตรียมหาบุคลากรได้อย่างรวดเร็ว
Select Search Job.